มาจัดของกันต่อเถอะ
โอเค ส่วนอันนี้สำหรับเด็กเล็กๆค่ะ มันก็คือการเอาใส่เอาออกเอาใส่เอาออก เหมาะกับวัยเด็กเล็กๆที่อยากเรียนรู้ศึกษาสิ่งของ มันสามารถที่จะมีตัวตนอยู่นะสิ่งของ สามารถเอาเข้าได้ สามารถเอาออกได้ เลิศค่ะเนี่ยเลิศเลิศนะคะ เข้าใจง่าย อารมณ์เดียวกันคือเห็นก็รู้ว่าต้องเล่นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เด็กเล็กๆจะเข้าใจได้ง่าย แต่ว่า <laughs> ของเล่นประมาณนี้มันติดอย่างหนึ่งเนาะ ตรงที่ว่า มันกึ่งๆ เหมือนเห็นแล้วเรารู้ว่าเราจะต้องสอนพวกสีรูปทรงเงี้ยค่ะ แต่ไม่อยากให้ ผู้ปกครองสอนเท่าไหร่นะคะ ขออนุญาต ถ้าเป็นไปได้ค่ะ เจออะไรแบบนี้นะคะ ใส่คำกริยาไปเลยค่ะ ใส่ เอาออก ออกนะ ออก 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 เอาสีแดงออก มีการใส่สีอะไรนิดนึงได้ แต่ว่าให้เน้นแบบใส่ ใส่ ใส่ ออก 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 ออกนะ โอ้ ออกละ ออกละ อะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ เป็นคำกริยาดีกว่านะคะ โอเคไหมคะ นะคะ คุณนายขอละ โอเค ยังมีกล่องใหญ่กล่องนึงนะคะ ซึ่งกล่องนี้คืออลังการงานสร้างมากนะคะ เอาจริงๆคือตอนนี้ไม่ได้จัดแล้วนะคะ คือแกะด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ยัดๆในที่ที่ยัดได้นะคะ เดี๋ยวน่าจะต้องทำการจัดอีกทีนึง ไม่แน่ใจว่าจะจัดเป็นหมวดเดียวกันหรือว่า เอาขนาดใส่สิ่งของเขาว่า คอมเมนต์ลงมาได้นะคะว่าควรจัดแบบไหน <laughs> โอเค อันนี้ค่ะ อันนี้คุณชอบเหมือนกันค่ะ มันเป็นเหมือนลูกเต๋าเล่าเรื่องนะคะ มันจะมีรูปภาพต่างๆ จริงๆก็คือเมื่อกี้ได้ทำการเอาสิ่งนี้ไป adapt แล้วเรียบร้อยนะคะ มันเป็นรูปต่างๆ แล้วก็ให้เราทอยค่ะ แล้วก็ เล่าเรื่องตามรูปที่เราเห็นนั่นแหละค่ะ ซึ่งมันมีหลายเซตอยู่นะ แนะนำผู้ปกครองลองดูรูปภาพต่างๆ แล้วลองคิดว่าถ้าเป็นเราเราเล่าเรื่องได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเล่ายากๆหน่อยอันเนี้ยเหมาะสำหรับเด็กโต ถ้าสมมติว่า เป็นอันที่แบบรูปที่น่าจะเจอในชีวิตประจำวัน อันเนี้ยจะแนะนำมากสำหรับเด็กกำลังหัดเล่าเรื่องใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้แนะนำจริงๆนะอยากให้เป็นแบบพวกอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นรูปนอนเนี้ยค่ะ มันก็จะเจอได้ในชีวิตประจำวัน เช่นหนูง่วงนอนแล้วนะ เวลาที่เขาง่วงจริงๆนะคะ เขาจะได้บอกเราได้ นะคะ แบบพระจันทร์เราต้องนอนตอนกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆสามารถสอนรายละเอียดของคำของรูปภาพได้ด้วยนะคะ ค่อนข้างชอบมากค่ะ มันมีหลายเซตนะ ผู้ปกครองลองไปหาดูได้ค่ะ อันนี้เหมือนกัน ก็จะเป็นคนละสไตล์นะคะ นี่โชว์ให้เห็นชัดเจนว่ามีอะไรบ้าง ส่วนอันนี้เป็น action ค่ะ เขาบอกเลยว่าคืออะไร อันนี้สำหรับ action นะคะ action ต่างๆ ก็คือคำกริยานั่นเอง คำกริยาที่ครูเนยปลดมานะคะ บางทีเราสามารถที่จะ <laughs> เอาเขาออกอยู่นั่นแหละ บางทีเราอาจจะ adapt 2อย่างเนี้ยเข้าด้วยกันได้นะ ใช่ อย่างเช่นพวกนี้มันมีคำนามเยอะใช่ไหมคะ เราก็เอาลูกเต๋าที่มันเป็น action สัก 2-3 อันเนี้ยค่ะ มาแทรกเข้าไปแล้วก็ทอยทีหนึ่งเนี่ยค่ะ จะได้แบบมีคำนามและคำกริยา อย่างที่บอกนะคะ คำนามกริยาสำคัญมากค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เหมาะกับเด็กเล็กเช่นกันนะคะ แต่มันมีความไฮโซมาก อันนี้เป็นของกันตายสำหรับเด็กเล็กและเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ถามว่าถ้าสมมติว่าคุณเนยเลือกนะคะ คุณเนยจะเลือกอะไรระหว่างสิ่งนี้ กับ สิ่งนี้ ก็เลือกทั้งคู่ค่ะ <laughs> ก็คืออันนี้ก็ได้ต้องใส่เรื่องถอดนะคะ ยอมไม่ได้เหมือนกันแม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีคำนามให้เท่าไหร่นะคะ ส่วนอันนี้มีคำนามและคำกริยาให้พร้อมเพรียงนะคะ ก็คือมีรถคันจิ๋วให้ค่ะ รถคำนามนะคะ แล้วก็เป็นรางนะคะ ไว้ขับลงมานะคะ ซึ่งเด็กชอบมาก จริงๆเด็กผู้หญิงก็ชอบ เด็กผู้ชายก็ชอบมากนะคะ ซึ่งอันเนี้ยที่คุณเนยปลาบปลื้มมาก ปกติแล้วคือมันจะไม่ได้ดูจริงจังขนาดนี้ที่ว่ามันคล้ายๆถนนขนาดนี้นะคะ มันจะเป็นแบบรางซิกแซกสีต่างๆไปเลย แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความคล้ายถนนอยู่ แล้วก็มันมีไฟเขียวไฟแดงค่ะทุกคน มันมีไฟเขียวไฟแดง ซึ่งคุณเนยชอบตรงนี้มากนะคะ แล้วก็มีรางหยุดได้ด้วยค่ะ เราสามารถที่จะบอกว่าไปเลยขับไปเลย จอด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 เติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ บุกบังบุกบังบุกบังอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าลอดอุโมงค์ก่อนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความแบบกึ่งๆสมมุติมากขึ้น แล้วก็มีความ cause and effect ได้ด้วย เด็กที่ยังไม่ถึงสมมุติก็เล่น cause and effect ไป เด็กที่ถึงสมมุติแล้วก็จะมีความสมมุติเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอีกอันที่น่าลอง คุณเนยไม่เคยลองของเล่นที่มันกึ่งๆกึ่งๆว่ะ กึ่งๆแบบนี้ นอกจากเรื่องบ้านนะคะ ส่วนใหญ่คุณเนยจะใช้ถ้าไม่ตายก็คือบ้านแล้วก็ให้สัตว์เข้าบ้าน อันนี้เป็นการเล่นกึ่งๆของเด็กที่เล่น cause and effect อยู่แล้วกำลังจะเล่นสมมุติเงี้ยค่ะ อันนี้ก็น่าลองเหมือนกันว่ามันสามารถที่จะไต่ไปสู่สมมุติได้ไหม ถ้าได้มันจะดีมาก มันจะเหมาะกับเด็กผู้ชายมาก เพราะว่าบ้านของคุณเนยที่นี่ นะคะ มันเป็นสีชมพูนะคะ ใช่ ซึ่งเด็กผู้ชายบางคนก็อาจจะชอบสีชมพูนะคะ แต่ว่าบางทีแล้วก็กังวลว่าผู้ปกครองอาจจะแบบรู้สึกกังวลว่ามันเป็นสีชมพูเกินไปนะคะ แต่ว่ายังไงบ้านก็คือ the win the best สำหรับคุณเนยนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเข้าสู่สมมุติก็จริง มันจะเป็นสมมุติในบ้านอยู่ แต่ว่าถ้ามันเป็นรถพวกนี้ค่ะ มันออกนอกบ้านไปแล้วเนี่ย บางทีมันอาจจะแบบต่อ บางทีมันอาจจะต้องยังไงก็คือต้องวกรถกลับมา แล้วก็ให้จอด แล้วก็ให้คนหรือว่าสัตว์เข้าบ้านอยู่ดี ก็คือยังต้องใช้ท่าไม้ตายตัวนั้นของคุณเนยอยู่ดีนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ เป็นเรือโนอาห์นะคะ ก็จะมีสัตว์สีต่างๆนะคะ แล้วก็ให้คีบวางบนเรือฝึกความนิ่งนะคะ แล้วก็สามารถทอยลูกเต๋าได้ด้วยนะคะ ทอยลูกเต๋าแล้วก็ให้เลือกหยิบว่าจะวางตัวไหนยังไง ฝึกความนิ่งนะคะ ก็คือน่าจะเหมาะกับ กิจกรรมบำบัด อันนี้ป.โทที่ศึกษาอยู่ที่นี่เขาก็แนะนำมานะคะ คุณเนยก็ อาจจะต้องไปขอลองก่อนนะคะ ว่าจะ adapt ตามสไตล์ของตัวเองไหม อย่างที่บอกนะคะ บางอย่างบางทีของเล่นที่ เลือกใช้มันเหมือนอาวุธสำหรับ นักฝึกพูดแต่ละคนนะคะ แต่ละคนก็จะมีสไตล์ไม่เหมือนกัน และนี่คือสไตล์ของคุณเนยนะคะ ติดๆค่ะ ติดๆ <chuckles> อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะคะ สองสิ่งนี้ เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะคะ ใช่ ประมาณนี้เนาะ แต่มันก็ cause and effect ได้นะ คือวางล้มนี่เด็กฮือฮาแน่นอน ยิ่งแบบ <chuckles> มันล้มง่ายอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป พวกนี้เป็นแพนทอยทั้งนั้นเลยนะคะ ของเล่นไม้ดีนะ มันอดมันทนมากเลย เนาะ ใช่ อันนี้เป็นแพนทอย แต่ว่ามันราคามันก็จะค่อนข้างสูงนะคะ ที่ที่นี่ต้องใช้ของประมาณเนี้ย เป็นเพราะว่าเพื่อที่ว่าจะได้มีความปลอดภัยด้วย เด็กบางคนยังไม่เข้าใจอะ เขาจะมีอมมีอะไรได้ สีพวกนี้มันก็จะยังปลอดภัยอยู่เงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะไม่มีมน มันจะมน มันจะไม่มีเหลี่ยม แข็งแรงโยนได้ ก็ไม่ได้สนับสนุนให้โยนนะคะ แต่ก็มีบางทีที่โยนเหมือนกันเงี้ยค่ะ ก็เลยจะต้องใช้แบบดีๆ เลิศๆหรูๆนะคะ แต่ว่าถ้าแนะนำสำหรับผู้ปกครองนะ ถ้าสมมติว่าเด็กของเราไม่ได้เอาของเข้าปากหรือว่าไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยค่ะ แนะนำเป็นของที่ลดระดับเกรดลงมานิดนึงก็ได้ เลือกที่ฟังก์ชันการใช้งานมากกว่า แล้วก็ ทุนทรัพย์ที่สามารถที่จะจับต้องได้ ง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีเด็กบางคนคือ พอเข้าใจขั้นนี้ปุ๊บ เราจะไต่ไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะต้องแบบใช้ของเล่นอื่นเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องมีทุนทรัพย์สำรองไว้ตรงส่วนนั้นด้วยนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีทุนทรัพย์แนะนำของดีไปเลยค่ะ แล้วค่อยไปคิดเอาว่าเราจะไปต่อยอดสำหรับเด็กที่โตขึ้นยังไง อันนี้คือความคิดเห็นของคุณเลยนะ อันนี้เป็นบ้านต้นไม้ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะเอามาเล่นกับเซตนี้ที่เป็นสนามเด็กเล่น และมีบ้านต้นไม้ที่แสนน่ารัก และอาจจะมีการปลูกผักนานาข้างหน้า โอ้โห เลิศหรูอลังการ เป็นการเล่นแบบแถวแถวบริเวณบ้านที่ หรูหราหมาเห่าไฮโซมากเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ คุณเนยจะมีเซตเล่นในบ้าน เซตเล่นรอบๆบ้าน ก่อนจะไปถึงเซตสมมุติ หน้าที่อาชีพต่างๆ ที่ถือว่าเป็นนอกบ้านโดยสมบูรณ์ ครบถ้วนกระบวนความแล้วค่ะทุกคน มาใช้บริการได้นะคะ ฝึกพูดได้ค่ะ ใครที่มีความกังวลสามารถที่จะ มาประเมินหรือขอคำปรึกษาเพิ่มเติมเบื้องต้นก่อนได้นะคะ ทางคลินิกและคณะเทคนิคการแพทย์นะคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมอย่างยิ่งยวดด้วยอุปกรณ์ต่างๆ อย่างยวดยิ่งนะคะ <laughs> มา ใช้บริการกันได้หรือส่งต่อสิ่งดีๆสิ่งนี้ให้กับทุกคนได้ค่ะ เนาะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่ว่าที่นี่มีนะคะ ส่งต่อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นเซต มันไม่เชิงเครื่องปรุง มันก็จะมีความเครื่องปรุงบางอย่างและน้ำผลไม้แยมเยิมบางอย่างนะคะ แต่มันสามารถที่จะเข้าเซตกับเป็นพวกอาหารเช้าได้ จริงๆแล้วเราได้สั่งมาหรือไม่ เฮ้ย เราไม่ได้สั่งพวกไข่ดาวมาหรือ เราอาจจะไม่ได้สั่งหรือว่าสั่งแล้วแต่เขาไม่มีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่ามันมีอีกเซตหนึ่งที่น่ารักมาก นะคะ ก็คือเป็นพวกเนื้อต่างๆ เนื้อต่างๆ เด็กค่อนข้างชอบนะคะ พวกเนื้อนะคะ ไม่ค่อยมีใครชอบผักกัน เท่าไหร่ในคลินิกเลยค่ะ ถ้าเป็นพวกพริกหยวก บางทีเขาจะมองข้ามไป แต่ว่าถ้าเป็นพวกปลาไก่ เด็กจะค่อนข้างชอบมาก อันนี้คือการสังเกตจากคุณเนยนะคะ แต่ว่า ถ้าเราอยากจะสอนให้เด็กกินผักก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพียงแค่หยิบโมเดลผักแล้วมากินอย่างอร่อยๆนะคะ ให้โมเดลทุกอย่างทุกตรงทุกส่วนนะคะ กินอย่างอร่อยเด็กอาจจะมี inner ในการกินด้วยก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ที่เด็กร้องขอเป็นแรกๆสำหรับคุณเนยนะ ก็จะเป็นปลาเลยค่ะ ปลานี่คือแบบ the best เพราะว่าดูออกง่ายมากว่าเป็นปลานะคะ แล้วก็รู้เข้าใจว่ากินได้ นะคะ อันนี้จะค่อนข้างชอบมาก อีกอันนึงก็คือไก่ค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างตื่นตาตื่นใจ เด็กจะมีความรู้สึกแบบแอ๊ะแอ๊ะ รูปทรงที่แบบแอ๊ะแอ๊ะเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ค่อนข้างชอบมากเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเซตเครื่องปรุงค่ะ คุณเนยต้องการเครื่องปรุงมาก เพราะตอนนี้คือมีอุปกรณ์ทำครัวต่างๆใดๆแล้ว แต่เครื่องปรุงมีแค่อย่างเดียวก็คือเกลือ หรือบางทีก็จะสมมุติเป็นพริกไทยนะคะ อันนี้ เป็นเซตที่มีพวกน้ำผึ้งแยม คุณเนยอยากได้แยมมาก แต่ตอนนี้อยากได้ขนมปังมากกว่านะคะ รู้สึกเสียใจที่ไม่มีขนมปัง อยากรู้ว่ามันเขย่าได้ไหม มันจะมีเซตหนึ่งอะค่ะทุกคน ที่มันจะมีคุณเนยเคยเอามาเล่นตอนเรียนอยู่ ที่รามานะคะ มันจะเป็นแบบไข่ดาว แล้วก็มีแบบขวดเกลือเล็กๆ แต่ว่ามันสามารถเขย่าได้แล้วแบบ อันนั้นคือเลิศมาก เพราะว่าตอนนี้คือแบบ ในห้องนั้นคือเป็นขวดก็จริง แต่ว่าข้างในได้ว่างเปล่า ไม่มีอะไรนะคะ แล้วเด็กทุกคนก็คือจะแกะออกมาแล้วแบบ ฮะ มันไม่มีอะไร นะคะ ก็ อันนั้นเลิศมาก แต่คุณเนยรู้สึกว่าคุณเนย ก็เบิกไปเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่มี แปลว่าเขาอาจจะหาไม่ได้ มันอาจจะเป็นสินค้าขายดีนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าสองสิ่งนี้จะเข้าไปอยู่การเล่นสมมุติ การเป็นเชฟ การเป็นร้านขายของของคุณเนยในขั้นต่อไปนะคะ ตอนนี้ยัดเท่าที่ยัดได้ก่อนนะคะ เหลืออีก2กล่องสุดท้ายค่ะ อันนี้สำหรับสาวๆที่อยากจะเป็น beauty blogger นะคะ มาแต่งหน้ากับคุณเนยกันค่ะ คุณเนยยังไม่เคยมีเซตแต่งหน้าใน คลินิกฝึกพูดที่นี่เลยนะคะ อุ้ยมีสีต่างๆ พาเลตสวยสดงดงาม ดูฮารุฮาราไฮฮาโซ มากเลยค่ะ สามารถคาดเอวได้นะคะ สามารถที่จะ ไปแต่งต่างๆนอกสถานที่ได้ อุ้ยดีอ่ะ อุ้ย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 ต้องหาทางเล่นกับเด็กๆแล้วนะคะ ใครสนใจสามารถมาเล่นกับคุณเนยได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่า สำหรับประมาณนี้ส่วนใหญ่คุณเนยจะเล่นกับเด็กที่เล่นสมมุติได้ประมาณหนึ่งแล้ว แล้วเริ่มแบบเข้าสู่สมมุตินอกบ้านแล้วเงี้ยค่ะ แต่จริงๆในบ้านก็ได้นะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็แต่งหน้ากัน <laughs> คุณแม่อาจจะแต่งหน้ากันเงี้ยค่ะ ก็จะได้พอรู้สำหรับเด็กสาวนะคะ ที่สนใจการแต่งหน้าของผู้ปกครอง อาจจะได้ฝึกความเป็น beauty blogger เป็นการฝึกเล่าเรื่อง อย่างหนึ่ง หรือว่าจะได้ฝึกสังเกตใบหน้าสีตาของผู้คนจากการที่ได้เริ่มแต่งหน้าก็ได้ เลิศ เดี๋ยวหาโอกาสเล่นแล้วค่ะ หาน้อง ผู้เป็น คนซื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปขายก่อน น้องจ๊ะ ซื้อไหมจ๊ะ เล่นกับพี่ไหมจ๊ะน้อง อันนี้ใหญ่มากค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ หนักมากจริงๆค่ะ ชาดามนี่คือการเอาใจเด็กผู้ชายครั้งยิ่งใหญ่ โอ้ย ของคุณเนยนะคะ นั่นมันคือสถานีดับเพลิงค่ะทุกคน สถานีดับเพลิง จริงๆส่วนหนึ่งที่เบิกมาก็คือเป็นของเล่นอีกแนวหนึ่งที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ หรือรู้สึกว่า มันข้ามขั้นตอนไปหน่อยค่ะ คุณเนยก็เลยเลือกที่จะเบิกมาเนาะ อย่างเช่น คุณเนยยังไม่เคยมีสถานีดับเพลิงค่ะ ส่วนใหญ่คือสามารถที่จะเอาบ้านไปเป็นแบบโรงพยาบาลได้ แต่สถานีดับเพลิงมันดูต้องแบบ ต้องสถานีอะค่ะ สถานีมีความแดงแรงริชเงี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่เคยมีสถานี หรือว่าของเล่นแถวแถวบ้าน อันเนี้ยก็ไม่เคยมีเหมือนกัน เป็นของที่เบิกมาเพื่อ ทำการมันไม่เชิงทดลองเนาะเป็นเพิ่มรายละเอียดเพิ่มทักษะส่วนตัวด้วยค่ะเพื่อที่ว่าบางทีเราอาจจะขาดตกบกพร่องตรงส่วนไหนไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กวัยเด็กเดี๋ยวนี้เนาะชอบ YouTube มันจะมีการ์ตูนที่เกี่ยวกับนักดับเพลิงเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแซมหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเด็กที่ชอบเหมือนกันแต่คุณเนยอาจจะต้องสังเกตก่อนว่าตอนนี้เขานึกถึง YouTube เยอะไหมถ้านึกเยอะนี่คือเก็บเลยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้นึกถึงเยอะขนาดนั้นคุณเนยอาจจะเอามาซื้อใจในการให้เขาออกมาจาก YouTube แล้วมันเล่นรถดับเพลิงกับคุณเนยก็เป็นได้ค่ะมีของหลายอย่างเลยนะอยากแกะกล่องนี้ไหมคะอยากให้แกะไหมคะอยากแกะคอมเมนต์มาได้นะคะนี่ค่ะหรือว่าเด็กๆที่มาฝึกกับคุณเนยอยู่แล้วสนใจไหมคะนี่เลิศหรูอลังการมีกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะมีกระดิ่งกิ้งกิ้งนี่ตรงนี้กิ้งกิ้งกิ้งไฟไหม้จ้ามีที่จอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะแต่เขาไม่น่าแถมเฮลิคอปเตอร์ให้คุณเนยนะคะไม่ได้การละคุณเนยจะต้องหาเฮลิคอปเตอร์มาใส่ซะละแล้วก็มีที่แบบให้รถเข้าเปิดปิดได้แต่เกรงว่า รถของคุณเนยมันจะใหญ่ไปหรือเปล่านะต้องลองนะคะไม่งั้นอาจจะต้องเป็นรถคันเล็กคันนี้อาจจะ work กว่าอยากเล่นแล้วค่ะค่อยว่ากันนะคะค่อยว่ากันจริงๆมันจะมีของที่คุณเนยจัดไปอยู่แล้วเนาะนั่นก็คือแคชเชียร์สุดที่รักของคุณเนยนะคะคุณเนยชอบมากแล้วก็ตู้เย็นค่ะตู้เย็นนี่คืออลังการงานสร้างมากแล้วก็อันที่แวบๆอันนี้นะคะก็คือเป็นพวกของในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จะมีรถเข็นด้วยค่ะถ้าสมมติว่าเล่นสิ่งนี้กับสิ่งนี้นะคะจะเลิศมากส่วนสิ่งนี้นะคะเอาไปเล่นตอนสมมุติทำกับข้าวเปิดร้านอาหารนะคะก็เลิศเหมือนกันนะคะเราจะได้แบ่งแยกได้ว่าของผลไม้ผักผลไม้หรืออะไรควรจะใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีรายละเอียดของสิ่งของสิ่งต่างๆคำนามต่างๆอยู่ในนั้นนะแล้วก็มันดูเป็นชีวิตประจำวันมากเลยนะที่เด็กจะได้เปิดปิดตู้เย็นเงี้ยค่ะหรือบางทีอาจจะสามารถฝึกได้สำหรับเด็กที่ชอบเปิดปิดตู้เย็นเล่นเงี้ยค่ะเราอาจจะจำลองสถานการณ์สมมุติมีคนนึงเป็นคุณแม่มีคนนึงมีเด็กแล้วก็คุณแม่ได้พูดคุยกับเด็กว่าทำไมถึงไม่เปิดไม่ควรเปิดบ่อยๆหรือสมมุติแบบให้มันเจ๊งเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีคนซ่อมต้องเสียอะไรไปบ้างเพื่อเด็กจะได้ตระหนักได้คาดการณ์ได้ว่าทำไมเราถึงไม่ควรเปิดตู้เย็นเล่นนะเงี้ยค่ะโดยที่เราไม่ได้แบบบอกโดยตรงว่าห้ามเปิดนะอะเงี้ยค่ะบางทีแบบห้ามอย่างเดียวแต่เด็กไม่เข้าใจเงี้ยบางทีเด็กก็จะไม่ค่อย ทำตามที่เราบอกเท่าไหร่นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือน ที่จอดรถค่ะ อุ้ยมันคือมีที่เติมน้ำมันด้วยค่ะทุกคน โอ้ย มันมีที่เติมน้ำมันด้วยค่ะแล้วก็มีลิฟต์ค่ะ โอ้โหคุณเนยก็ลืมไปแล้วนะคะว่ามันมีอะไรบ้างตอนสั่งมานะคะแต่มันมีลิฟต์ด้วยค่ะเลิศมันเลิศตรงลิฟต์เนี่ยแหละค่ะเด็กๆมักชอบลิฟต์นะคะมีเด็กบางคนชอบลิฟต์ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่ามันสามารถที่จะเอามาเล่นได้นะคะเด็กจะได้เข้าใจหน้าที่ของลิฟต์เข้าใจมันจะเป็นกึ่งกึ่ง cause and effect ได้นะที่เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยเอาของใส่ดึงลิฟต์ปุ๊บลิฟต์มันไปอยู่ตามที่ต่างๆของก็ถูกย้ายการเรียนรู้เรื่องของย้าย ของสามารถเคลื่อนที่ได้นี่คือสิ่งนี้คือเลิศมากเลยนะโอ้โหเดี๋ยวนะคะมีอีกค่ะมีอีกที่จัดเรียงเอาเก็บไปก่อนนะคะก็คือสิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้น่ารักไหมคะ เว้ยเสียงสั่น เป็นเหมือนสถานีรถไฟค่ะ ไม่ได้การแล้วคุณเนยต้องไปลองว่ามันสามารถต่อกับรางรถไฟที่คุณเนยมีหรือไม่ถ้ามันต่อได้มันจะเลิศมากเพราะว่าตรงส่วนนั้นมันจะไม่มีสถานีค่ะและตรงนี้สถานีของเราจะได้รับการไม่รางรถไฟของเราจะได้รับการเติมเต็มด้วยสถานีต่างๆแล้วนะคะอุ้ยมีลอดใต้ด้วยอ่ะมีลอดใต้สะพานด้วย มีป้ายนะคะ มีรถ <laughs> รถทุกรถจะได้ รถทุกรถจะได้มาเล่นร่วมกันคุณเลยว่าที่คลินิกคุณเลยมีตกปลาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าซื้ออันที่แบบมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นสำหรับเด็ก ฝึกพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกคือปริมาณที่เพิ่มขึ้นจะทำให้เราฝึกได้มากขึ้นและให้เขาได้ง่ายขึ้นเขาจะรู้สึกว่ามันมีแรงจูงใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เลยซื้ออันใหญ่ขึ้น แต่มันก็จะยากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าตัวเล็กลงอาจจะต้องสังเกตดีๆว่าเด็กนิ่งพอที่จะเล่นไหมถ้าสมมติว่า รู้สึกว่ามันยากไปอย่างเงี้ยคุณจะแนะนำเล่นอีกอันหนึ่งที่มันตัวใหญ่กว่าหรือว่า ไม่ได้กติกาว่าจะต้องใช้เบ็ดเงี้ยค่ะอาจจะมีกติกาอื่นที่เอื้อให้เด็กเล่นได้ง่ายขึ้นเรื่องมันจะได้ดำเนินต่อไปได้เนาะ อันนี้ค่ะเป็นกดกดดึงดึงหมุนหมุนสามารถฝึกเป็นพวกคำกริยาต่างๆเหล่านี้ได้ใช่กดเลยกดเลยกดเลยค่ะอุ้ยมันหมุนล่ะมันหมุนล่ะมันเป็นกึ่ง cause and effect ที่ทำให้เด็กเห็นว่าพอกดปุ๊บแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตรงข้างในอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็จะ ถ้าสำหรับเด็กเล็กนะมันจะแยกเป็นส่วนๆไม่ได้แบบ จะต้องเอารถไปตามที่ต่างๆเพื่อไปสู่จุดหมายได้เงี้ยค่ะบางทีเด็กไม่ได้นิ่งพอแค่แบบ ให้มันเป็น action ใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะได้สำหรับเด็กโตขึ้นมาหน่อยอาจจะให้แบบเขาพารถไปที่ต่างๆให้ครบถ้วนกระบวนความของสิ่งนี้อันนี้ก็น่าสนใจค่ะแนวนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันได้อะไรหลายๆอย่างก็จะเอามาลองเล่นกับเด็กดูนะคะ จริงๆคุณเนยเคยเห็นในคลินิก ไม่เหมือนมีเดะนะ เคยเห็นในคลินิกคุณหมอเนี่ยเขาก็เอาไว้ล่อเด็กเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีเป้าหมายในนั้นขนาดนั้น แค่ล่อเด็ก ซึ่งเด็กเล็กๆก็ชอบนะคะ ก็เลยว่ามันน่าจะได้ทั้งเด็กเล็กเด็กโต ส่วนนี้เป็นเซตไอติมอีกเซตหนึ่งค่ะ เซตไอติมพร้อมกับน้ำ พร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆ คิดว่ามันน่าจะเล่นกับเซตไอติมเมื่อกี้ที่ได้หายไป เซตนี้ได้นะคะ เป็นการ เสริมเข้าไปอีกค่ะ เสริมให้ทุกอย่าง ดูอลังการขึ้นนะคะ พวกนี้ก็สามารถที่จะไปเล่นกับพวกแบบขายของได้ เช่น วันนี้เราขายแก้ว แล้วก็ซื้อแก้วนะคะ ไปจัดร้านตกแต่งร้านกำลังจะเปิด ร้านไอติมกันเนี่ยค่ะ อันที่ชอบมากก็คือเกล็ดหิมะนะคะ <laughs> เขาเรียกเกล็ดหิมะหรือเปล่า แต่คุณเนยเรียกเกล็ดหิมะนะคะ ก็คือเป็นแบบเกล็ดๆ เอาไว้โรยหน้าไอติมนะคะ เลิศหรูอลังการมาก อุ้ยมีโอริโอด้วย แล้วก็ ว่ามันมีท็อปปิ้ง มันดีตรงนี้แหละค่ะ บางทีแล้วมันจะเหมาะมากสำหรับเด็กที่ advance ขึ้นไปกว่า การเล่นอันนี้ ตรงที่ว่านอกจากมันจะมีเรื่อง รสที่เราจะต้องจำ ต้องรู้แล้วเนาะ บางทีต้องจำด้วยว่าลูกค้าใส่ท็อปปิ้งอะไร ใส่แค่ไหนยังไงอะค่ะ ใช่ ซึ่งเด็กจะต้องแบบ ฝึกความจำมากเหมาะมากสำหรับเด็ก learning disability นะคะ เลิศ เล่นสมมติก็เลิศอยู่นะ เลิศค่ะ เลิศ เลิศค่ะ เอาค่ะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่วันนี้คุณเนยแกะกล่องไปคือ คลิปนี้ยาวนานมาก อาจจะแบ่งเป็น2 part 3 part 4 part ก็เป็นได้นะคะ ประมาณนี้ถ้าสมมติว่าสนใจตัวไหนอยากจะให้พูดเพิ่มเติมหรือเล่นให้ดูนะคะ ว่าคุณเนยเล่นอะไรยังไงประมาณไหนบ้าง สามารถเล่นได้กี่วิธีสำหรับคุณเนยนะ แล้วสามารถ adapt เพิ่มเติมได้ยังไงบ้างนะคะ เหมาะกับเด็กประมาณไหน ถ้าเป็นเด็กเล็กล่ะเล่นได้ไหม จะเล่นยังไงกับเด็กเล็กดี แล้วถ้าสมมติว่าโตขึ้นมาจะเล่นยังไงดีเนี่ยค่ะ หรือว่าคู่ไหนควรเหมาะกัน ควรมาแมทชิ่งกันอะไรยังไงนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้เนาะ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ได้เลยนะคะ คุณเนยจะรอตอบ แม้ว่าตอนนี้จะเววา อ้างว้างคุยอยู่คนเดียวมานานมากนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณเนยขออนุญาตไปจัดของเล่นทั้งหมดทั้งมวล ที่มีอยู่ตอน นี้ก่อนนะคะ มันเยอะมากจริงๆ แต่ก็ชอบมากจริงๆค่ะ อยากจะเล่นอะไร มาเล่นด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ปุกาศ ปุกาศ ตอนนี้ในเพจของคุณเนยมีโพสต์ประจำวันด้วยจ้า อย่าลืมไปติดตามอ่านกันได้นะคะ